ครับป่าตองไฟท์ไนท์ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 5 กันยายนนะครับคู่ที่ 5 ของรายการขวามือผมเป็นเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยครับซ้ายมือผมนำไทยน้อย เพชรหนองกี่ครับ ซ้อมเป็นไงบ้างลูก
ก็ซ้อมดีครับ
ซ้อมดีไปที่แล้วนี่ชนะวสินชัย
ชนะแมมมอสครับ
แมมมอสหรือว่าสินชัย
ครับ
ครั้งนี้จะใช้แผนอะไร สู้เขาเคยเห็นเขาต่อยไหมลูก
ก็ ยังครับ
ยัง แล้วจะเอาอะไรลูกไหนไปสู้เขา
ก็ไปแก้เวทีครับ
แก้บนเวที
ไปเรื่อยๆครับ
นะเคยเห็นเขาชกไหมไม่เคยเห็น
ไม่ครับ
ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยนะ
แล้วซ้อมเตรียมตัวไง 100%
100% ครับ
กี่เดือน
ก็2 อาทิตย์กว่า
ตั้งแต่ชนะวสินชัยนี่พักกี่วันลูก
ก็สักประมาณ5-6 วันครับ
วันละซ้อมต่อเลย
ครับ
น้ำหนักมีปัญหาไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีปกติต่อย110นี่เป็นน้ำหนักเราป่ะ
ปกติต่อย112
ปกติต่อย112วันนี้ต่อย110
ครับ
แล้วไม่น่ามีปัญหาเป็นคนที่ไหน
ไม่มีปัญหา โดนพังงาครับ
ขอกำลังใจชาวบางงาน
ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
100%
ครับ
ส่วนนำไทยน้อยเพชรหนองกี่มาจากไหนลูก
มาจากศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษ เคยอยู่กับอาจารย์กุหลาบป่ะ แล้วใช่เพชรหนองกี่
ไม่ครับ ใช่เพชรหนองกี่ครับ
เพชรหนองกี่นี่อยู่บุรีรัมย์
ครับ
แล้วเราอยู่ศรีสะเกษ
ครับ
ซ้อมมากี่วันลูกซ้อมที่ไหนซ้อมที่สอสมัย
ใช่ครับซ้อมที่ส.สมัยครับ
ซ้อมกี่วันละ
ซ้อมได้2 อาทิตย์กว่าอยู่ครับ
แล้วน้ำหนักทำไมมีปัญหาวะเนี่ย ปกติต่อยร้อยเท่าไหร่
ก็ปกติก็เวทนี้แหละครับ
เวทนี้นะแล้วเคยเห็นเขาชกไหม
ก็เคยดูอยู่ครับ
แล้วเป็นไงมั่นใจมากน้อยแค่ไหน
มั่นใจอยู่ครับ
มั่นใจอยู่เอาลูกไหนชนะเขาลูก
ก็ดูบนเวทีครับ
ขอกำลังใจชาวศรีสะเกษหน่อย
ทางศรีสะเกษช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
เอาละครับคืนนี้ไปมาดูนะครับนี่เป็นนักมวยดาวรุ่งอนาคตไกลทั้งคู่ครับ คืนนี้ติดตามชมทางช่อง 5 หรือถ้าช่อง 5 หมดเวลานะครับเราติดตามชมทางช่อง YouTube สิงห์ป่าตอง Official ครับ